เอาไหนอ่ะ
<chuckles> ได้เลขอะไรมั่ง
เนี่ยค่ะ
อ๋อผมถ่าย ถ่ายวิดีโอ เก้าเจ็ดสามโอเค เพราะวันก่อนไปนู่นมาไง
อ่ะเมื่อวันก่อนก็ก็มาเหมือนกันค่ะ
ไอ้ไห่ เหรอผมไปไอ้ไข่
งวดงวดที่แล้วก็มา
เอาเหรอ
งวดที่แล้วก็ได้ไปค่ะ
เหรอ เมื่อสองวันที่แล้วไปไอ้ไข่มาไงใช่สุราษฎร์
อ๋อ ไปไกลเลย
<laughs> ก็เลยมานี่ ไม่รู้ไงที่เลขว่าอยู่ที่นี่
แต่ชุดลายเสือมาถวาย
ก็เนี่ยมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโฆษณาขึ้นแล้ว
อ๋อ
แต่มาไหว้ทีไรก็ใส่แต่ชุดลาย
ก็
เหรอ
เสือมาไหว้
อืมผมไม่รู้หรอกว่าอยู่ที่นี่มาครั้งแรก
อืม
อืมผม
มารอบนี้รอบที่สาม
เหรออ๋อ
อ้า
ที่บ้านก็คือได้กันไปมามาก็คือได้ไป
วคนสวย
โอ
เลยแล้วก็มาก้ลับมาใหม่
อ๋อ
กลับมาแล้วก็เอาชุดมาถวายเลย
ครับ อื ม
ก็ตามกำลังทรัพย์ที่เราถูก <laughs> เราได้กัน
อ๋อครับ ถ้าผมอยู่แถบนู้นไงผมก็เลยไปทางนู้น
อ๋อ
<chuckles> ทำงานอยู่นู่นไง
อ๋อที่ไหนทางใต้เหรอคะ
แถวใต้ครับภูเก็ต
อ๋อมาไกล
ภูเก็ตสุราษฎร์
วันนี้มาเที่ยวเหรอคะ
ครับผมกลับบ้าน <chuckles> บ้านอยู่นี่นะแต่ไม่รู้
อ๋อแต่ทำงานที่นู่น
ใช่แต่ไม่รู้ นานๆกลับมาที โอเค
กี้
บ้าน
ไปลูกไปพิงกี้
ขวาดอกไม้แล้ว
มาขอให้เฮง
พี่ลีหนูได้เลขตรงกับอายุตานะ
ๆ อ๋อ
ตรงกับอะไร
อายุตา
<chuckles>
ไม่ได้ถ่ายจำไม่ได้แล้ว เห็นอยู่แต่จำไม่ได้แต่
แต่พิงกี้ได้
หนึ่ง
จัดหนึ่งอะไรรู้หนึ่งอะไร
พิงพิงกี้ได้อายุอายุพ่อนะพิงกี้อ่ะ
หนึ่งอะไรนะของออฟหนึ่งเลขสี่
เดี๋ยวแต่งให้แต่งจั่วให้
พิงกี้ได้
เออหนึ่ง
ตัวละห้า
สี่
ของออฟหนึ่งอะไรวะหนึ่งหนึ่ง
สี่ห้า
หนึ่งเจ็ดหกหรือหนึ่งเจ็ดแปด
สี่
แต่พี่ออฟล้วงได้
นี่แหละ
แปด
อะไรนะพิงกี้อ่ะ
ทีแรกทีแรกเลย
พิงกี้ล้วงได้อะไรทีแรก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสามนะตรงกับของออฟ
อืมอืมเอาละ <chuckles> หก
เพราะว่าอายุไออายุแม่ อายุแม่หรือว่าพศแม่
ทำภาพสโลว์ด้วยดิแล้วไล่นกอ่ะโอ้โหตากล้อง นึกว่าอยู่
เขาไม่เดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอนับเด็นับให้เขาเดินเด็ถอยไปอีกเด้ เออถ่ายสโลว์ถ่ายสโลว์อ่ะ
สี่ มาได้
เดี๋ยวรอให้นกก่อนตัวให้นกมันเต็มก่อนแล้วก็นับ หนึ่งสองสามแล้วก็บอกให้เขาเดินมา
นกอิ่มแล้ว
เอาดิในกำลังได้นับดิ กดแล้วนับเลย
นกเดี๋ยวนกไปหมด
หนึ่งสองสาม
หกสี่แปด กลับเอากลับเอา
พอแล้วโอ้โหจะถ่ายเอียงตามทำไมล่ะ
เลี้ยงตาม
เอียงตามคนเดินอีก
ครับ
ตากล้อง
ไม่มีนกเอาไปไปตัดต่อเอาสิเอาไป
ทำไม่เป็น เอานั่งถ่ายรูปรวมกันตรงนี้ก็ได้
แล้วไปแล้ว
เออเนี่ยดอกไม้แดงๆเนี่ย
ถังขยะอยู่ไหน
อ่า
สวย